มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าสุดๆ ถึงขั้นที่ FIVB ช็อกกับการออกทะเลครั้งนี้ของทีมวอลเลย์บอลไทยนะครับ และไปที่อากับกิริยา หรือโฟกัสไปที่ตัวโค้ชทีมชาติไทย ว่าวอนสมาคมที่หลังอย่าปล่อยให้ทีมงานโพสต์อะไรในโซเชียลมีเดียจนกว่าจะจบทัวร์นาเมนต์ได้ไหม ทีมสตาฟโค้ชสติหลุดเด็กจะหากำลังใจจากที่ไหน ก็เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่ทำให้ถึงบางอ้อและความจริงปรากฏไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่นัดล่าสุดในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโกไทยเราเนี่ยลงสนามในนัดที่สองกลุ่ม เอ เจอกับเจ้าภาพเม็กซิโก แล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายไป สามต่อศูนย์ แบบต้องยอมรับเลยว่า โอ้โห แต่ละเซตเนี่ย เออเหอ สิบห้า ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ปิดเซตสามด้วย สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ทำให้ไทยเนี่ยการันตีไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ แล้วก็เรียกว่าต้องไปเล่นในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก ต่อไปกรณีนี้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมใครที่ติดตามการถ่ายทอดสดจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ากล้องถ่ายทอดสดใน YouTube Volleyball World เนี่ยพยายามจับไปที่อากับกิริยา หรือโฟกัสไปที่ตัวโค้ชทีมชาติไทยอย่างโค้ชเอ็ม ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงนะครับทุกอากับกิริยา FIVB จับจ้องหมดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเมื่อวานนี้หลังจากที่แพ้อียิปต์ก็มีการโพสต์ขอรับผิดชอบผลงานในครั้งนี้ด้วยการเลิกทำทีมชาติตลอดชีวิตนะก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวออกไปแต่ดูเหมือนว่าหลังการแข่งขันครับคุณผู้ชมแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยโอ้โหต่างที่จะฟันธงอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่โค้ชเอ็มทำเมื่อวานนี้มันส่งผลกระทบเป็นเอฟเฟกต์ต่อทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีแบบเต็มๆเลย โดยคอมเมนต์หลังเกมนะครับ แฟนลูกยางไทยก็ส่งเข้ามาบอกว่าวอนสมาคมที่หลังอย่าปล่อยให้ทีมงานโพสต์อะไรในโซเชียลมีเดียจนกว่าจะจบทัวร์นาเมนต์ได้ไหม ทีมสตาฟโค้ชสติหลุดเด็กจะหากำลังใจจากที่ไหน หรือมีคอมเมนต์บอกว่าตอนที่จบแมตช์แรกแล้วเห็นโพสต์ของโค้ชจะลาออกจากการทำทีมชาติจริงๆไม่ควรโพสต์ให้กระทบจิตใจลูกทีมนะคะในโลกนี้ไม่มีอาชีพไหนที่เขาทำกันจบทัวร์นาเมนต์นี้จะออกไปก็ออกมันง่ายกว่าค่ะ มีส่วนมากเลยครับเพราะว่าเรื่องขวัญกำลังใจถูกบั่นทอนนะครับคอมเมนต์บอกโค้ชบั่นทอนจิตใจนักกีฬาเกินไปหรือแม้กระทั่งบอกว่าเคาะโค้ชโพสต์วันนั้นจนขวัญกำลังใจนักกีฬาหดหายไปอะไรทำนองนี้ถือว่ามาในแนวนี้เยอะมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งผมก็เห็นด้วยมากว่ามันมีเอฟเฟกต์สูงจริงๆครับเล่าแบบนี้ก่อนนะครับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่แฟนกีฬาวอลเลย์บอลค่อนข้างให้ความหวังไว้สูงมากๆเลยทีเดียวครับเพราะว่าทีมตอนที่ คัดเลือกในระดับเอเชียเนี่ย ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียเมื่อปีที่ผ่านมา ไทยเราเนี่ยผลงานกระเดื่องน้ำมากๆนะครับคุณผู้ชมด้วยการจบอันดับที่สามของการแข่งขัน ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียเนาะ ด้วยการเอาชนะนะครับเกาหลีใต้ในรอบชิงอันดับสามไปสามต่อสองเนาะสร้างความคาดหวังให้กับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยแหละว่าเฮ้ยถ้าเรามาชิงแชมป์โลกนะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เม็กซิโกเนี่ยมันน่าจะออกมาดีนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับความจริงมันปรากฏออกมาว่าสาเหตุสำคัญนะครับนอกเหนือจากการที่ตัวโค้ชเอ็มลาออกแล้วเกิดเอฟเฟกต์ส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักกีฬาส่วนหนึ่งต้องเข้าใจอยู่หนึ่งข้อนะครับว่าทีมชุดปัจจุบันที่มาแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากชุดที่ได้อันดับสามเอเชียในรุ่น ยู ยี่สิบ แบบเต็มๆเปลี่ยนเยอะมากๆครับคุณผู้ชมถ้าแล้วถ้าสังเกตดูจริงๆเนี่ย เหลือผู้เล่นที่ยังเล่นในระดับชิงแชมป์เอเชียแล้วต่อมาในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ย ก็จะมีในส่วนของไอมี่นะครับพิญญดาโตพ่อเนาะ แล้วก็อชิรยาพร กำใจบุญนะครับบีหลังอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนก็คือนันทิการธัญภูนะครับ ซึ่งนอกนั้นเนี่ยโหพอมาดูในชุดปัจจุบันเนี่ยแทบจะปรับ ยกกระบวนใหม่เลยนะครับนะ เพราะว่านอกเหนือจากตัวหลักที่ผมบอกเนี่ยเปลี่ยนนักกีฬาที่ประเภทแบกอายุมาหนักๆเลยนะ ไม่แปลกเลยนะครับที่ผลงานมันจะออกทะเลขนาดนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ขนาดส่งชุดเต็มมาผมก็ว่าเหนื่อยนะยังแบบเจอคู่ต่อสู้ต่างทวีปมาแข่งขันด้วยเนี่ยเหนื่อยนะแล้วยิ่งต้องแบกอายุนะครับดันเด็กสิบแปดมานะครับดันเด็กสิบเจ็ดมาเนี่ย มันก็ไม่แปลกนะครับมาเจอการแข่งขันระดับนี้ความกดดันสูงด้วยแล้วก็เป็นเวทีระดับโลกด้วยนะครับ ทำให้ผลงานของทีมวอลเลย์บอลไทยเนี่ยออกทะเลจนความจริงปรากฏออกมาแล้วที่มันหนักกว่านั้นก็คือเอฟเฟกต์ของผู้ชมครับที่ตอนแรกก็คาดหวังละโอ้โหทีมจบเบอร์สามเอเชียเว้ยมาแข่งขันระดับชิงแชมป์โลกมันก็ควรจะต้องทำให้ดีกว่านี้ใช่ไหมล่ะ แต่พอเอาเข้าจริงครับผลงานไม่เป็นอย่างคาดแพ้ทั้งอียิปต์แพ้ทั้งเม็กซิโกหลายท่านที่ดูวอลเลย์บอลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าไทยเรานะครับจัดชุดเต็มมาเนี่ย น่าจะสู้ได้นะครับสบายสบายอยู่แต่พอใช้เด็กสิบแปดเป็นหลักนะครับผสมกับตัวที่เคยลงเล่นใน ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกเอ้ยชิงแชมป์เอเชียขออภัยแล้วก็ดันเด็ก ยู สิบเจ็ด อย่างน้องเฟิร์นเข้ามาเนี่ย ภาพที่ออกมามาปรากฏชัดเจนเลยว่าเล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้จริงๆนะครับไล่เรียงตั้งแต่บอลแรกก็ไม่ได้นะครับเซตเตอร์นะครับตัวเซตเนี่ยพังมากนะครับพังเลย ทีมเวิร์กไม่ต้องพูดถึงครับนะเอาเด็กมาเล่นมาแบกขนาดนี้นะครับยังไงก็ตายครับยังไงก็เอาไม่อยู่อยู่ดีครับ เจออียิปต์เจอเม็กซิโกไล่ตบยับนะครับแถมตัวที่เป็นตัวหลักๆที่คาดหวังว่าจะทำผลงานเป็นหลักๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ฉายแววนะโดยเฉพาะในส่วนของไอมี่เนี่ยโอ้โหฟอร์มรูดไปเยอะฟอร์มแปลกไปเยอะมากนะครับจะมีโดดเด่นก็มีน้องเฟิร์นน้องแต่น้องเฟิร์นก็ต้องยอมรับแล้วว่าพอแบกอายุมานะครับ สิบเจ็ด สิบแปด มาแข่งระดับ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โห cap ของอายุมันห่างกระดูกบอลนะครับวิธีการเล่นแม้เธอจะตบทำแต้มได้นะครับเป็นเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของจริงนะจังหวะตบจังหวะอะไรแต่ว่าพอแบกอายุเข้ามันก็เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับไม่แปลกนะครับที่ทุกอย่างนะครับรูปเกมไม่สวยนะครับทีมไม่แกร่งไร้ทีมเวิร์กทำออกมาแล้วไม่ได้อย่างที่คาดแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ย่อยยับนะครับจนไม่น่าจะให้อภัยอะไรทำนองเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นเอฟเฟกต์ว่าโค้ชเอ็มก็น่าจะรู้สึกเออมันทีมมันไม่ได้เต็มระบบแต่ว่าคนดูอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็เลยทำให้แกกดดันรอบด้านเลยจริงๆนะครับเคสนี้เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลไทยของเรานะครับว่าทิศทางณปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจนะว่าในระดับอาเซียนหรือเอเชียก็ใส่เต็มแต่ว่าพอมาระดับโลกเนี่ยควรจะต้องจัดผู้เล่นนะครับที่พร้อมที่สุดไหมหรือว่าณปัจจุบันนะครับไทยเรากำลังมองไปที่การสร้างทีมชุดใหญ่เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเรานักกีฬายี่สิบต้นๆเนี่ยอย่างยูฟ่าโดนพรเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่แล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวความหวังไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยภาพที่ออกมามันก็เลยทำให้ทางสมาคมเองก็พยายามเปิดโอกาสนะครับแบกอายุเล่นซะเลยนะครับแต่พอแบกอายุเล่นเนี่ย แล้วไม่ค่อยได้สื่อสารกับแฟนวอลเลย์บอลนะครับคือขาประจำเนี่ยแฟนพันธุ์แท้เขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าชุดเนี้ย กระดูกไม่ถึงนะฮะแต่ว่าขาจรเนี่ยแหละครับที่มีเยอะมากนะขาจรวอลเลย์บอลเยอะมากคือถ้าไม่ได้หาข้อมูลกันแล้วไม่ได้สื่อสารอย่างชัดเจนเนี่ยคงคิดว่าโหไทยเราต้องแบบสุดยอดเลยแต่เอาเข้าจริงๆพอผลงานมันแตกต่างออกไปจากนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าสุดๆถึงขั้นที่ FIVB ช็อกกับการออกทะเลครั้งนี้ของทีมวอลเลย์บอลไทยนะครับและคนที่ต้องรับบทกดดันมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตัวของโค้ชเอ็มและนักกีฬาชุดนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่านะคุณผู้ชมอย่าลืมนะแง่ เสียก็คือเราทำผลงานได้ไม่ดีในครั้งนี้แต่แง่ดีเนี่ยมันมีนะฮะเพราะว่าเด็กชุดนี้นะอายุสิบแปดเท่านั้น หมายความพวกเธอแบกอายุมาแข่ง ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วถ้าคิดดูในช่วงไทม์ไลน์ต่อไปล่ะ เหล่านี้โตมา ยี่สิบ เนี่ย โอ้โห ผมพูดเลยครับคุณผู้ชมอาจจะผลงานกับตาลปัตรมากกว่านี้ก็ได้ เพราะบางทีเนี่ยการสร้างทีมกีฬาหรือนักกีฬาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างเดียว แต่การสร้างประสบการณ์และก็เสริมกระดูก ก็ถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยเช่นกันนะครับ ลองคิดดูว่าทีมชุดนี้ ถ้าได้ต่อยอดมาเล่น ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งหน้า กระดูกจะแข็งขนาดไหนนะครับ จะสู้ได้ขนาดไหน จะไปชิงแชมป์โลกต่อได้หรือไม่ก็ต้องมาติดตาม แต่ก็ต้องบอกตัวโค้ชเอ็มว่าอย่าเพิ่งลาออกนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งถอดใจเลิกทำทีมทุกชุดไปซะละเพราะสุดท้ายกีฬามีแพ้มีชนะเสมอ ดังนั้นอะไรอะไรอนาคตยังเกิดขึ้นได้ วันนี้แพ้พรุ่งนี้อาจจะกลับมาพังงาดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนก็เป็นได้ครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับกรณีนี้ครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงทาง Facebook ครับ ชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ